อะโวคาโดนมสดนะคะ คนดูเท่าไหร่พี่ดา
สี่พันสองค่ะ
สวัสดี สี่พันสองคน
เอาของเราเลย ขอเออต้องต่อถ่ายแล้ว
วันหยุดของครอบครัว อามก่อน อามเยอะ เก่งจังเย้ยคุณน่ะเอ้ย ได้แค่นี้อย่างไงล่ะ อีหนู
ตัวกี่ยกก่อนพวกอะไรที่เราเบียด
อ่ะอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หนูไม่เอาลูกโอ้ย
อ่านนะ เอาไปถ่ายเลยเด้อ
อีหลานาริตะน้อยเก่งจัง
มันจะมีเรื่องน้ำจิ้มเรามันต้องนะ เป็นน้ำจิ้มตรงที่พี่มุมไหมน่ะไม่เป็นน้ำจิ้มนั่นน่ะน้ำจิ้มที่พูด
นาริตะ
ยิ้มหวานหวานดีนะ หนึ่งจองจ้ำกินค่ะอะโวคาโดค่ะอร่อย อือ สาวหอมพี่โกกิหนึ่งสองสาม เบิ่งเสือเบิ่งแนวเจ้าของ เบิ่งเสือเบิ่งแนวเจ้าของ เบิ่งไอ้บ๊อบบี้บ่ลูก ไอ้บ๊อบบี้บ่ลูกอันนี้ เบิ่งหน้าเบิ่งหน้า เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าใกล้ๆเบิ่งหน้าใกล้ พี่น้ำตาลเลยพี่น้ำตาลเลย
นาริตะ
เบิ่งนะ เบิ่งหน้ามันจะสร้างบ่ อันนี้ไม่ใช่ซีรีแลกนะคะเป็นอะโวคาโดนมสดอามอ่ะอร่อย
ช่วยน้ำจิ้มต้องถือเอาเด้อ
อร่อยจังเลยค่ะ
หาแล้วก็เราสวยจะไปแล้วเนี่ย กะเพรา
ฮะ
จะไปด้วยเนี่ย
อะไรอ๋อน้ำตาลก็จะไปด้วยใช่ไหม
น้ำตาลมาถ่ายด้วย
คนดูจะห้าพันละจ้า
สวัสดีค่ะดีใจจังเลย
ห้าพันแล้ว
คนดูจะห้าพันเนี่ย อะไร ห้องใจเอ็มไอเอ็มใส่เสื้อสีเขียวเด่นผลบลูก
เยี่ยมจะถ่าย เอาเลย
จ้าจ้าจ้าพี่เอ็มคุณน่ะ อี เสื้อเขียวอีหนูชอบสีสันสวยงามจ้ะลูก
อืม
สวัสดีค่ะเอาบ๊ายบายพี่เอ็มสิ บ๊ายบายพี่เอ็มหน่อยบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอ้ ย เก่งแท้
จุ๊บจุ๊บ โอ้ยยิ้ม จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
พี่เบลคนนั้นอะ
มันจะสร้างแห้ง อะลูกอารมณ์ดีจังเลย กินอะโวคาโดอารมณ์ดีมากนี่อะโวคาโด เอฟ ซี ซื้อมาให้ตัวนี้อะโวคาโด เอฟ ซี ซื้อมาให้นะคะ อร่อยลูก อร่อยใช่ไหมคะ
อย่ามาตีแถลงเบา ก็ไม่มันหล่น
อ๋อ
คุณพ่อ
นั่งตบมือ
คุณพ่อมองหน้าลูกก่อน
กิมีไฟกิมีไฟ no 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 กิมีไฟกิมีไฟก่อนเฮ้ กินมีไฟ เร็ว
ดังแห้ง
เนื้อ
พยศ กินมีไฟกินมีไฟกินมีไฟนะคะมีไฟนะคะกินมีไฟนะคะ
อันเนี้ย
อ้าว โทรศัพท์จะไปเซนี่
กินน้ำด้วย
บ่เห็นจักเครื่อง สีสัญญาไง
นี่อยากก็จะเปย์ออกสันลูก
ไว้ไปตั้งกุญแจเต้า
ที่ไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดอีกแล้วด้วยนี่เละเลยแม่บอสอันนี้ให้เลยเพราะว่าแม่จะพาไปอาบน้ำอยู่แล้ว
เดี๋ยวพ่อกลับมาหากินด้วยนะลูก ไปก่อน
จ๋า จ้าจ้าจ๋าจ๋า วันทู three มัน
ว้ายเต็มเต็มเลยเห็นหน้าน้องเต็มเต็มเลย
จะสร้างหลายลูก จ๋า
ไปตาม
อ่ะแม่จ๋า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 อ่ะก่อนเดี๋ยวนะ
เอาตั้งไว้โทรศัพท์มา
เดี๋ยวจะหาที่ตั้งก่อน
ต้ม ไม่กูนาก็ต้ม
อืม
เดี๋ยวมาหาที่ตั้งโทรศัพท์แม่กับพ่อเดชะอัน ผมก็ยังกันบ่ทันแห้ง จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวแม่ก่อนต่อลูก
ซ่อมอะไรครบไปนั่น
เดี๋ยวพี่น้ำตาลจะไปกับพ่อบิ๊ก
ใส่กันเปื้อนให้น้องด้วยน้องจะไปอาบน้ำอยู่ค่ะ พี่แม่บอก
อืม น้องสิไปอาบน้ำอยู่ค่ะก็เลยบ่ใส่ให้เพราะว่า เอ้ย
ว่าน้ำสี่สองพัน ร้านได้ละกู
อุ้ย พ่อไปแล้วพ่อไปถ่ายงานแล้วลูก พ่อไปถ่ายงานกับพี่น้ำตาลกับพี่โกกิค่ะ เออเออแล้วมีผู้ใดเล่นน้ำหนูแล้วไปกันหมดเลยอ่ะ
เอาไม่นอนว่าเอาอันกระดาษทิชชู่ใส่มือ
อาปากค่ะลูก เอาเฮ็ดสั้น <laughs> อ่ะ อะไรเลย โอ้นะเอ็มพี่เอ็ม พี่เอ็มค่ะอ่ะอ่ะอร่อยค่ะ อิ่มแล้วใช่ไหมอิ่มไหมยัง อิ่มแล้ววะลูก อิ่มปะ กินแล้วก็ไปอาบน้ำ สวัสดีค่ะคุณพ่อจะไปถ่ายงานค่ะ อัมบราอัม นี่แน่อร่อยจังเย้ย คุณพ่อจะไปถ่ายงานไปกับ น้องตุ้ยไปกับอัน น้ำตาลกับโกกีกับน้องเอ็ม อะไรคะ ตุยกับเอ็มเป็นผู้ผู้ซอยอัน ตุยเป็นคนไทยเอ็มเป็นผู้ซอย ถือกล้อง ยัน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 อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้ไงนี่ไงนี่ไง
หนูให้ดังสั่น
อ๋ออิ่มแล้วอิ่มแล้วโอเค พี่เคสมาแล้วนะเฮลโล จะ เอ้ย
เอานะ
พี่เคสมาแล้วค่ะ โอเคโอเค เออ พี่เคสพี่เคสเข้าห้องน้ำก่อนลูกพี่เคสเข้าห้องน้ำก่อน
เข้าห้องน้ำอย่ามาเล่นกับน้อง
เขาพี่เคสเข้าห้องน้ำก่อน
น้องน้ำไม่อาบ
ให้พี่เคสเข้าห้องน้ำก่อน
เช็ดปากหรือยังนะ
ยังไม่เช็ดเลยอ่ะ อิ่มแล้วไม่เช็ดปากก่อนไม่เช็ดปากก่อน
เช็ดปากออกละ
แม่มาจะพาไปอาบน้ำแล้ว แม่จะพาไปอาบน้ำแล้วค่ะ จึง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 ก็จึงจึงจึง
กุญแจออฟฟิศไหนวะ
กุญแจออฟฟิศเหรอ
ไปไปไป ไป ไป ไปไป ไปไป
อย่ามาตีแถลงเบา บายบาย
ป๊าป๊าไปแล้ว บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย
เที่ยวกันเด้อ
เฮ้ยยิ้มค่ะยิ้มแน่ยิ้มให้พ่อกัน
ยี่
ยิ้มให้พ่องามค่ะแท้ยิ้มกว้างหนึ่ง วะ
บ๊ายบายป๊าป๊า
ยิ้มวะ
หาคนเล่นด้วยนั่นเข้าไปเบิร์ดแล้วอู้ไปเล่นกับย่าทวดไป จุบจุบอู้เพิ่นบายจูบพ่อเพิ่น
อะไรจุบจุบ อืม
บายจูบพ่อเพิ่นจุบจุบอู้บายจุบป๊าป๊าจะไปถ่ายงาน บายจุบอืมบายจุบ
จุบ
จุบ บายจุบ บายจุบ บายบายจุบ บายบายจุบ
จุบได้ไหม
บายบายจุบ
จุบให้ไหน บายบายจุบไป
เขินยังไงเขินเอ้ยเขิน
จุบละ
เอาหาวบอกเขินเหรอ
บอก
เขินเหรอเขิน เขิน เด็กอะไรเขิน ฮะ ป๊าป๊าบ๊ายบายป๊าป๊าบ๊ายบาย ป๊าไปทำงานแล้วค่ะ
ดับไปมัน มาไว้เห็นน้ำนองคุณ
เนี่ย
มึงน้องยกมือใส่บายพอนะ
ไหนพี่เคสมาสวัสดี เอฟ ซี ก่อนลูก
เห็นน้ำนองมาสวัสดีเอฟซีนะ
เคสมาสวัสดี เอฟ ซี ก่อนลูกอะไรสด
เอานั่งลง
เศร้าหรอบอกเอาบอก เอฟ ซี ที่เป็นไหน
นั่งลง
บอกเอฟ ซี เป็นยังไงบ้างอาการ
แต่ว่าก็ยังเจ็บไปคอยอยู่
ไข้ขึ้นแต่ว่ายังเจ็บค่อยๆอ่ะอ่ะไปหาพี่เกณฑ์ให้กลุ่มจะเข้าไป
เอออันนี้กินมาซอยหมู่บัด
น้องไข้ขึ้นแต่เจ็บค่อยๆแต่ว่าแพทย์สิพาไปหาหมอใหม่อยู่ค่ะ ไปตรวจจะพาไปหาหมอเอกชนดอกไปตรวจไอ้ครบวงจรเลย เพราะว่าถ้าเจ็บ ถ้าเจ็บเจ็บให้หายแบบนี้มันก็จะเป็นอยู่เรื่อยๆนะนะมันจะบ่เศร้า โทรศัพท์ใครลูก
เอาสักพอได้บ่
โทรศัพท์ผู้ใดวะ
มันพอมันบ่
มันหนังอยู่ท่านโทษทัด
โอ้
กะกะ
ฝรั่งโทรมา
กะกะ ตาตา
ฝรั่งโทรมาฝรั่งโทรมา
ชิไปใส่
ตั้งใส่ละฝรั่งแม่มันบอก
หมู่เพิ่น
เขาก็บ่รับ
ไปสิไปบอกน้ำเปลี่ยนเนาะ
โอ้
คุณอะไอ้ที่อยากไปใช้
อยากไปรอดสิลูก อยากไปรอเอออซอเอื้อยยิ้มยิ้มยิ้ม
อยากไป
อยากไปใช้อยากไปใช้ อยากมาอซอพีเคบ่ลูกอะ
เขาอยากอาบน้ำอาบขันอยากอาบอาบซะก่อนให้เล่นน้ำใหญ่ มา
อซอเอื้อยอซอเอื้อยไหนไหนไหนรักพี่เคสไหม รักพี่เคสจังเลยเขินจังเลยค่ะ
เอาเอาเอา เอาเอา นี่แล้ว
อยากนอนเนี่ยน่ะ โอ้ยอยากนอนโอ้ยอยากนอน นอนหูติลูก
ตา จูดเด้อ
บ่
บ่ นอนหูบ่ลูกนอนหูบ่
นั่นหัวนั่นหัว
เอานมไหม นอนหูโอ้ยนอนหู คุณน่ะโอ้ยจะอ่อนคนนอนหู
ใครจะไปเที่ยวยกมือขึ้น
แม่สิพาไปอาบน้ำแล้ว
อยู่ไหนล่ะเนี่ย
ตาดีอีกแล้วที่นี่ยังไง ต้องเรียน
ยัง เบิ่งเบิ่ง เอาเอา
มันเห็นความเห็น
หนูเห็นอีหยังลูก นั่นตาดีคัก อ๋อเห็นของเล่น
เก็บอันนี้หน่อยแล้วเล็กเก็บกินจริงแต่เดียว
จ้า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 
จ้าจ้า
ไปนะชวนพี่เคสเล่นเลยชวนพี่เคสเล่น
ขอแน่ ขอแน่ ไม่ได้ดีหายแล้วว่ะ ขอแน่ ขอ
<laughs>
ขอแน่ ขอแน่
เมื่อคืนสุดยอดมากๆขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนั่นแน่
หายไปๆนะครับน้องเคส
ขอบคุณค่ะ
<laughs> อะไรลูก
อันแห้งเนี่ยขอบคุณ
เดี๋ยวนั่นแน่
ให้เอื้อเล่นน้ำที่เหรอลูก
เดี๋ยวนั่นแน่
เอ้ยแพงแพงสาวขี่แพง
พี่น้องเราบ่เป็นก็เบาๆแห้งขอบคุณค่ะ
จ้าจ๋า เพิ่นได้ยินอยู่
คิว
ขอบคุณค่ะ
บอกแม่
โอ้อีหนูชอบลำโพงดิลูกตึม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  หมอหานยโสแม่นจ้าว่าสิพาไปหาหมอหานยโส ทำไมไม่ให้พี่เคสเล่นด้วยล่ะคะ ฮะอีหนู ให้พี่เคสเล่นน้ำไป เอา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  เอาเอาเอา
ขอเนี่ย ขอเนี่ย
เป็นไง
ขอเนี่ย
<laughs>
ขอขอ
ขออือแบ่งด้วย เอา โอ้ย คุณน่ะสาวตอดสาวตอด เด้งเตดีเด้ง ยัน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 
อาจจะเรียกยกมือขึ้น ไอ้ยกมือไปเที่ยว
สนุกค่ะเมื่อคืนผุนเอียงข้อให้ยังดู <laughs> ขี่รถบึนๆไปขี่รถบึนๆเร็วๆอยู่เฮือนนี่บ่มีหยังดอกมีแต่ของเล่นเด็กน้อย
ไปไปได้เบิ้ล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  เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
หมอหารดีแม่ จ้า นาลี
เหยียบตีนเจ้าของเลย เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
อืม เป็นเด็กพัฒนาการดีอยู่กับคนเยอะจะไม่กลัวคน แม่นจ้า เมื่อคืนฟินฟินคักเด้อแม่แพ้วขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรอบหน้ารอฟินคู่จิ้นนะคะ ซื้อตั๋วรอบที่ยี่สิบสองซื้อเลยจ้าพี่น้อง ซื้อตั๋วได้เลยนะคะ ตอนนี้เปิดแล้วเด้อ
พี่ว่าเป็นอยู่เหรอ
ตอนนี้เปิดขายตั๋วแล้วจ้า แม่หิวข้าวได้ลูกป่ะนี่
ไปนั่งนอนแย่เอาไหนแย่เอา กินโลด
อยู่ไป
อันนี้เขาจะนอนไป
แม่หิวเจ้าละเด้อแม่หิวเจ้าละเด้อ
เออเออ น้องใกล้ๆให้น้องลมเนี่ย
คุณน่ะ อืม อืม
ไม่โกะหัวเจ้าของนั่น
โทรมาเนี่ยคุณบอก
ขอเนี่ย
เดี๋ยวกะไรน้ำบ่ท่านแมนพี่น้องเจ้านายกะไรน้ำบ่ท่านแล้ว
ขอ
พี่เคสขออะขอลูก พี่เคสขอเล่นด้วยคน
เอาไม่เอาไม่ ขอนะ
อืม
ไหน
ให้พี่เคสเลี้ยงน้อง ตา
มันเหยียบแต่ของ
ของ <laughs> อย่าบอกน้ำคน แม่เรียกแม่จ๋าเร็วๆแม่จ๋า แม่จ๋า
มันเหยียบแต่ของ
อุ้ยคนซื้อตั๋วเริ่มลังซื้อตั๋วเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแนวกินแพ้วๆ นี่ ก้อยเนื้อ อูปลาดุกคอก อูปลาคอน้อย อิหยังนี่ลาบนกอ้อมนก
อ้อมเนาะ
อืม มาพี่น้องมากินน้ำกันบ่ทันกินข้าวเดี๋ยวให้พี่เคสเอาน้องถ่า